ธนาคารออมสินเปิดศูนย์รับแจ้งเหตุภัยมิจฉาชีพทางการเงิน พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อได้ที่ GSB Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า กด หก ย้ำชัดธนาคารไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ให้กับลูกค้าทุกกรณีครับ
ปัจจุบันมีลูกค้าและประชาชนจำนวนมากที่ประสบภัยถูกมิจฉาชีพล่อลวงโดยวิธีการต่างๆ เป็นเหตุให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ดังนั้นเพื่อเป็นการดูแลลูกค้าและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่ประสบเหตุ ธนาคารออมสินจึงเปิดศูนย์รับแจ้งเหตุภัยมิจฉาชีพทางการเงิน ทาง จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า กด หก โดยลูกค้าธนาคารออมสินที่ประสบเหตุพบธุรกรรมที่ผิดปกติหรือสงสัยว่าตนเองมีความเสี่ยงจากการถูกล่อลวงและอาจสูญเสียเงินจากบัญชีธนาคารออมสิน สามารถติดต่อแจ้งเหตุที่ศูนย์ดังกล่าวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ธนาคารขอย้ำเตือนลูกค้าและประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวัง อย่าหลงเชื่อหรือเผลอกดลิงก์ใดๆ โดยธนาคารไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังโทรศัพท์มือถือของลูกค้า ชวนให้กดลิงก์ที่แนบไปพร้อมกับข้อความ หากลูกค้าได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือรับสายโทรศัพท์ อ้างว่าติดต่อจากธนาคารออมสิน หรือได้รับข้อความทางโซเชียลมีเดีย เชิญชวนให้แจ้งข้อมูลส่วนบุคคลใดๆ ธนาคารขอความร่วมมือ โปรดตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อความก่อนทุกครั้ง โดยปัจจุบันช่องทางสื่อสารหลักของธนาคารออมสิน ได้แก่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช Facebook จี เอส บี Society ไลน์ จี เอส บี Society และ ไลน์ จี เอส บี Now รวมถึง จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม